ก่อเหตุกับเรา มันมาก่อเหตุกับเราวันไหนยี่สิบสาม
ยี่สิบสามค่ะ
ยี่สิบสามมกรา
ยี่เดือนที่แล้ว
ค่ะ
แล้วยังไม่ได้ตัวยังไม่อะไรเลย
ยังค่ะ
ทะบงทะเบียนก็ส่งให้ตำรวจมาแล้ว
ส่งให้หมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
วันนี้ก็เลยตัดสินใจร้องสื่อ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามันก่อเหตุบ่อยครับ
ใช่ค่ะ
ก็บ่อย
แล้วก็ เอ่อ เพิ่งมาทราบเมื่อวานเนี่ยว่า ว่าเขา เขามีคดียาเสพติดนะคะ
อืม
แต่ว่าแม่เขาประกันตัวออกมา
เอางั้นแสดงว่ารู้ตัวแล้ว
รู้ตัวแล้วค่ะ ทราบชื่อทราบบ้านเลขที่ทราบหมดแล้วอะค่ะ
คนที่ไหนอะครับ
เอ่อ ภูมิลำเนาเนี่ยเราไม่ทราบ แต่ว่าเป็นบ้านเช่าอยู่ในซอยสี่
อืมอยู่ในพื้นที่เหมือนกัน
อยู่ในพื้นที่อยู่ด้านหลังเรานี่เอง
อยากบอกอะไรกับเขาอะครับ
อยากบอก
หมายถึงคนก่อเหตุ
เหมือนประกอบอาชีพดีกว่าค่ะ
อืม
ทำมาหากิน อยาก อยากมีเงินมาซื้อเหล้าเบียร์
มานี่แล้วก็
อืมแต่ปกติก็วางแบบนี้ประจำก็ไม่เคยหาย
ก็วางแบบนี้
ใช่ไหม
หรือว่าหายแล้วไม่รู้ไม่รู้
เออไม่เคยรู้
<laughs> หายแล้วไม่รู้
ขายแล้วไม่รู้
แต่เอาแล้ววันนั้นที่รู้เพราะว่า
ลูกค้า เอ่อ คนที่รถแวนนะคะรถแวนขาวอ่ะ
ครับ
เขาบอก
อ๋อ
เพราะว่าเขาสังเกตได้ว่า อ้าว ทำไมถึงไม่เข้ามาจ่ายเงินล่ะ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วรายอื่นเราทราบเรื่องได้ยังไงอะครับ
เอ่อ อย่างของร้าน Blue Shop เนี่ยเขาเช็กสต็อกแล้วของเขาหาย เขาก็เลยย้อนกล้องดูว่าใครเอาไป
อ๋อ ก็เลยรู้ว่าเป็นคนคนเดียวกัน
ค่ะ เพราะว่าทาง Blue Shop เนี่ยเขา เขาพรินต์ภาพคนก่อเหตุเนี่ยไปแปะไว้ที่เสาไฟ
อืม
แล้วก็คนที่เขารู้จักกับเราเนี่ยเขาก็รู้เรื่อง รู้เรื่อง รู้เรื่องของเรา เขาว่า เฮ้ย คนเดียวกันไหม เขาก็เลยเอา เอามา แล้วเราก็เลยได้ติดต่อกัน แล้วก็ เออ คิดว่าน่าจะใช่คนเดียวกัน
เอาแล้วตำรวจเขาว่าไงมั่งครับ เพราะมันตั้งแต่มกรา
ไม่ว่าไงเลยค่ะ โทรไปไม่รับสาย LINE ไปไม่อ่าน รับสายขึ้นมาครั้งหนึ่งก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่า เหมือนแบบ
อารมณ์เสียใส่
เออ เหมือนแบบฟุ้งงานเยอะ อะไรอย่างเงี้ย
อืม ความรู้สึกเราอยากบอกอะไรกับตำรวจกับคนร้ายรายนี้
เราอยากให้ตำรวจมารวบไปเพื่อว่า เอ่อ เหมือนดำเนินคดีอะค่ะ
อืม
ไม่งั้นเนี่ย ดู ดู ดูจากเหตุการณ์แล้วเนี่ย เขามีพฤติกรรมทำผิดซ้ำซากอะค่ะ